สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยสิดู
ครับ สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่อง MonsterNextDoor ที่เขาบุกโลกของผมผมบิ๊กครับ
พี่เขาบุกโลกของผม
ผมปาครับ
แนะนำตัวแต่ละคนหน่อยอะครับ
เอาใหม่
สวัสดีครับผมโอเล่ครับ
ได้ยินใช่ไหม
โอเค
เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
ผมบิ๊กครับ
อ่า
ผมปาครับ
สวัสดีครับผมโอเล่ครับ
สวัสดีครับผมเขตครับ
ยอดเยี่ยม
เป็นไง
ใช่
ซีรีส์ผ่านมา8 EP แล้วเข้มข้น
ใช่ครับเข้มข้นครับกำลังหวานแหววกำลังเข้มข้นเลยครับ
สุดใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างแต่ละคน feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ มีแต่คนชอบแบบว่าดูแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจครับ
ดูแล้วฟิน
เราดูแล้วฟิน
ดูก่อนนอนแล้วฟินฝันดี
ถูกต้อง
ใช่ครับแล้วก็ใกล้จะ เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทุก EP มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ใกล้จะไคลแม็กซ์ละ
ใช่
อ่า
เรียกได้ว่าแบบว่าจากแบบว่าวุ่นวายวุ่นวายจากเสียงที่ตอนนี้มันเป็นเริ่มวุ่นวายของหัวใจแล้วหรือเปล่า
ถูกต้องอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
ถูกต้องเป็นแฟนกันแล้วอะล่าสุด
ถูก
เฮ้ย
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 เฮ้ยยังไงซิยังไงซิยังไงซิเล่าหน่อยเลย
มีแฟนแล้ว แล้วพี่ มีแฟนยัง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงซิ introvert extrovert มันมาชนกันได้ยังไงซิ
ก็ค่อยๆปรับกันเรื่อยๆครับเขาก็จีบแล้วผมก็เริ่มหวั่นไหวแล้ว
นี่ก็อ่อยครับ
เฮ้ย
ใช้คำว่าอ่อย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่
เลยเหรอ
เราจะดูไม่ดีนะพูดอย่างนั้นนะ
จริงก็เริ่มหวั่นไหวเริ่มหวั่นไหวตอนนี้ก็ได้ปรับความเข้าใจแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้เป็นแฟนกันเลย
แล้วคู่นี้ยังไงเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าใครได้ดูนะครับ EP ล่าสุดเราตรงตัวอย่าง EP ต่อไปก็คือ ก็มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น
อ่าฮะ
ใช่
คุณแล้วคุณคิดอะไรหรือเปล่า
เริ่มจะกระจ่างขึ้นแล้วฝั่งนู้น
คุณคิดอะไร
อะไรนะ
เริ่มจะเปิดเผยแล้ว
หรือเปล่า
เราอ่ะตรงๆอยู่แล้วแต่เขาอ่ะจะมาทางอ้อม
อืม อืม
เขาก็ชอบอ่อยเราชอบเล่นกับ
สมกึกสมกักกันอยู่
อะไรอย่างนั้นสมกึสมกัก
สมัครสมการ
แล้วมันจะมาบรรจบกันตอนไหน
ใช้คำว่า
โอ้โห โอ้ยก็ใกล้แล้วอีกนิดเดียว
โอ้ยใกล้แล้วอีกนิดนึง อีกนิดเดียว
อีก2 วันอะไรเงี้ย
ตอนนี้เลย
อีก 2 วัน
แล้วว่ามันจบกันแล้วเราจะไปสู้เขาได้หรือเปล่า
ก็ต้องให้คนดู
โอ้ย
โอ้ย
ตัดสินดูอ่ะ
จริงครับ
ว่า ว่ายังไง
ก็ยากหน่อยก็
ถ้าตอบ
ยากหน่อยก็ยากหน่อย
ยากหน่อย
เออเอ้ย
ขอโทษด้วย
ไหนบอกเลยดิฝั่งนู้นบอกเลยยากหน่อยยังไง
เอายากแน่นอนนี่อยู่ห้องข้างกัน
นี่
ทำไมผมก็ทำได้เหมือนกันเป็นไร
นี่ไม่ต้องย้ายห้องแต่นี้เป็นรูมเมทกันตั้งนานแล้ว
อุ้ย
เออวะลืมคิดเลย
แต่ตอนนี้ลำบากเพราะมีคนอยู่ข้างๆที่ไม่มีคู่
โอ้โห
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรนะ
เสียใจมากเศร้าเลย เป็นไงแบบ ตอนถ่ายทำแบบมันสนุกไหม
สนุก
สุดๆครับแบบ
พวกเราค่อนข้างปวด
ได้เรื่องได้ราว
ใช้คำว่าปวด
บรรยากาศในกองคือเต็มไปด้วยเสีย
หัวเราะ
งหัวเราะแล้วก็บรรยากาศที่อบอวลอบอุ่นครับอบอุ่น
อบอุ่น
อบอวนอบอวน
อบอวล อบอวลคืออะไรอ่ะ
อบอวนไม่เป็นไรพูดผิด
โอเคน่ารักน่ารัก
อบอุ่น
ตอนถ่ายทำแบบแต่ละคนในทีมเรื่องนี้ก็คือมาเจอกันครั้งแรกหมดเลยถูกต้อง
ใช่
ใช่
ไหม
ครับ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้แบบได้มาร่วมงานด้วยกัน
ครับใช่
อืม
แบบพอมาทำงานร่วมกันใครคือคนที่แบบว่าแสบที่สุดในบรรดาเราสี่คน
โอ้โหมันเทียบกันยากอ่ะเพราะว่าแต่ละคนสูสีกันมาก
แสบแบบแปลกๆ
เออ มันคนละทาง อันนี้จะแบบ
เออมันคนละทางอ่ะ
สายกินสายเต้น
แต่ชี้แล้วนะ
สายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยฝนตก
ฝนตกฝนตก
อุ้ย
แสบแน่
อ่ะ แล้วเป็น ได้ได้ละอ่ะเราเป็นยังไงพอแบบว่าได้มาร่วมงานกันจริงๆแบบ
สนุกไหมอ่ะ
เป็น สนุกไหม
สนุกสนุกครับ
สนุกมากเลยครับ
สนุกมาก
สนุกค่ะครับ
พวกเราค่อนข้างที่จะ
ก็
โชคดีด้วย
ไปในทางเดียวกัน
โชคดีด้วยที่เราได้เจอกันสี่คนเพราะว่ารู้สึกว่ามัน energy มันพอๆที่จะไปด้วยกันได้เคมี
เลเวลคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็เลยอยู่ด้วยกันแบบสะดวกหน่อย
ใช่แล้วพวก
ใช้
ใช่
เราค่อนข้าง
คำว่าสะดวก
สะดวกหน่อย
ฮะพวกเราก็มีความหน้าตาดีทั้งสี่คน
โอ้โห คนนี้เขา
<laughs>
เก่งนะครับ
เชื่อนะเชื่อนะจะแบบว่ามาเห็นแบบแฟนๆก็มาตามเชียร์พวกคุณ
ครับ
ถ้างั้นให้ spoil แฟนหน่อยซิกับ EP ล่าสุดว่าต้องเจออะไรกันบ้าง
อ่า
EP ต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
EP ต่อไปเราก็จะ มีกลิ่นดราม่าขึ้นนิดหน่อยอ่ะหวานหวานมา7
อ่า
EP แล้วขอมีกลิ่นดราม่านิดนึงให้คนดูตกใจเล่นๆ
ตกใจแบบเบาๆป้าตก
ตกใจเบาๆเบาๆ
ไม่ต้องตกใจแบบดึงทิชชู่เนาะ
ก็หรือเปล่า
อุ้ย
หรือเปล่า
ก็แล้วแต่
ซีรีส์เราดูง่ายดูง่ายไม่ดราม่า
อ่าเอาสุดท้ายทั้งสี่หนุ่มหน่อยฝากซีรีส์หน่อยสิว่ารับชมได้ทางไหนวันอะไรยังไงบ้างเลยเหรอ
ได้ครับ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง MonsterNextDoor พี่เขาบุกโลกของผมด้วยนะครับทาง
VTV นะครับ สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน VTV ทุกวันพฤหัสบดีเวลา
เอ้ย
ทุ่ม
2 ทุ่มนะ
ทุ่ม
เออ
ครับ
นี่คนจะได้จำแล้วว่ามา2 ทุ่ม
โอเค
อ๋อแล้วที่สำคัญเลยนะครับ พิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่เป็น VIP นะครับ สามารถดูล่วงหน้าได้ก่อน1
ถูกต้อง
ตอน
อย่าลืมสมัคร VIP กันด้วยนะ
จริง
ใช
เพราะว่าอยู่ตรง่นี้นี่คือเป็นมี VIP หมดแล้วนะ
ใช
ถูก
ต้อง
่
แบบถ้าแฟนๆอยากให้กำลังใจสี่คนเนี้ยสามารถไปติดตามแบบอัปเดตพวกคุณได้ที่ไหนบ้าง
สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเรา
เป็น
4 คนได้ที่ Instagram หรือว่า x headliner.th นะครับ หรือว่าช่องทางติดตามส่วนตัวนะครับของพวกเรา
ยาของผมก็เป็น IG ครับ BigTanakorn หรือว่าช่องทางอื่นก็ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
ของปาเป็น ATDPARK ATD Park ทุกแพลตฟอร์มครับ
ของเขตนะครับ ก็เป็นเขตธนพลนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลย
ของโอเล่นะครับก็จะเป็น IG นะครับ 25OLLLEE ครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มก็เขียนอย่างนี้เลยครับ
สลับกันสะกด <laughs> ไม่ได้สะกดทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครั
ขอบคุณนะครับยังไงก็ฝากซีรีส์พวกเราด้วยนะครับ
บขอบคุณนะครับ